ร้านมาจ้า EV นะครับ ลูกค้าจากกำแพงนะครับ หน้าจอดับ ตอนนี้กำลังเริ่มประกอบ ชุดสีนะครับ จากช่างน็อต โอเคอันนี้เช็คทิ้งเช็คความชัวร์ รันเบเกอร์อีกที เปิดแจโอเคกลับมาใช้งานปกตินะครับ ทดลองข้าวเปิด10 รอบแล้ว โอเคก่อนประกอบอีกทีมั่นใจชัวร์ โอเค อ่ะประกอบ นี่ชุดสีหลังมา ประกอบชุดสีหลังมา ลองดู เวเปอร์สีแดงนะครับ แล้วสีขาวนะครับ สุดท้ายล่างมีน็อต2ตัวนะครับ มีตัวนี้1ตัว ตัวนี้1ตัว แล้วก็ตรงท้ายอีกตัวเป็น3ตัวข้างละ3ตัวครับ ตอนนี้ เหลือตัวท้ายแล้วครับข้างละ3ตัวนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เชื่อม ให้ลูกค้าแล้วครับป้ายทะเบียนนะครับ ตอนที่เราลงมามันทำหัก ตอนนี้ผมเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วครับ เก็บงานน็อตอีกตัวครับ จบแล้ว นี่ แทงขึ้นมา จะเสียบเลยนี่เสียบนี่เลย เสียบไปตรงรู โอเค ตรงครับ กดเข้าไปเลยกดปุ๊บ วิธีง่ายๆนะครับ โอเค เรียบร้อย แหลกครับ แหลกน็อตแหลกน็อต จับเลยใส่น็อตแหลก ใส่น็อตแหลกนี่ ใส่น็อตแหลกนะครับ เข้าทุกตัวก่อน ขันน็อตแหลกนะครับ ขันน็อตแหลกครับ น็อตเบอร์12นะครับ ใส่น็อตล็อกแบตนะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ล็อกแบตเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้มีน็อต1ตัวนะครับแล้วก็ข้างล่าง2ตัวก็จบแล้วครับ ประกอบหน้านะครับ ใส่ปลั๊ก ก่อนประกอบขออีกทีนะครับ <laughs> ให้ชัวร์ๆครับ โอเค ประกอบได้เลยครับช่างน็อต โอเคอย่างนี้นะครับ อ๋อข้างนี้เอามาขอดูข้างนี้ น็อต4ตัวท้ายครับ ชิวหน้า ข้าง2ตัวนะครับตรงบังโคลนนะครับ2ตัว แล้วก็ทั้งหัวอีก2ตัวนะครับซ้ายขวา ข้างล่างอีก2ตัวซ้ายขวาจบงานนะครับ ช่างน็อตนะครับ นครสวรรค์ ครับผมขอบคุณนะครับ ร้านมาจ้า EV นะครับ ลูกค้าจากกำแพงนะครับ หน้าจอดับ ตอนนี้กำลังเริ่มประกอบ ชุดสีนะครับ จากช่างน็อต โอเคอันนี้เช็คทิ้งเช็คความชัวร์ รันเบเกอร์อีกที เปิดแจโอเคกลับมาใช้งานปกตินะครับ ทดลองข้าวเปิด10รอบแล้ว โอเคก่อนประกอบอีกทีมั่นใจชัวร์ โอเค อ่ะประกอบ นี่ชุดสีหลังมา ประกอบชุดสีหลังมา ลองดู เวเปอร์สีแดงนะครับ น็อตสีขาวนะครับ สุดท้ายล่างมีน็อต2ตัวนะครับ มีตัวนี้1ตัว ตรงนี้1ตัว แล้วก็ตรงท้ายอีกตัวเป็น3ตัวข้างละ3ตัวครับ ตอนนี้ เหลือตัวท้ายแล้วครับข้างละ3ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็เชื่อม ให้ลูกค้าแล้วครับป้ายทะเบียนนะครับ ตอนที่เราลงมามันทำหัก ตอนนี้ผมเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วครับ เก็บงานน็อตอีกตัวครับ จบแล้ว นี่ แทงเข้ามา จะเสียบเลยนี่เสียบนี่เลย เสียบไปตรงรู โอเค ตรงครับ กดเข้าไปเลยกดปุ๊บ วิธีง่ายๆนะครับ โอเค เรียบร้อย แหลกครับ แหลกน็อตแหลกนะ จับเลยใส่น็อตแหลก ใส่น็อตแหลกนี่ ใส่น็อตแหลกนะครับ เข้าทุกตัวก่อน ขันน็อตแหลกนะครับ ขันน็อตแหลกครับ น็อตเบอร์12นะครับ ใส่น็อตล็อกแบตนะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ล็อกแบตเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้มีน็อต1ตัวนะครับแล้วก็ข้างล่าง2ตัวก็จบแล้วครับ ประกอบหน้านะครับ ใส่ปลั๊ก ก่อนประกอบขออีกทีนะครับ <laughs> ให้ชัวร์ๆครับ โอเค ประกอบได้เลยครับช่างน็อต โอเคอย่างนี้นะครับ อ๋อข้างนี้เอามาขอดูข้างนี้ น็อต4ตัวท้ายครับ ชิวหน้า ข้างสองตัวนะครับ ตรงบังโคลนนะครับ สองตัว แล้วก็ทั้งหัวอีกสองตัวนะครับ ซ้ายขวา ข้างล่างอีกสองตัวซ้ายขวาจบงานนะครับ ช่างน็อตนะครับ นครสวรรค์ ครับผมขอบคุณนะครับ